กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเร่งเดินหน้าแผนช่วยเหลือ SME เตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ล่าสุด สนับสนุนการสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ ผ่านโครงการ DIP SME Network หวังรวมกลุ่มผู้ประกอบการไทย ร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูล ระหว่างองค์กรธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เพื่อผนึกกำลังสร้างความแข็งแกร่ง พร้อมรับศึกการค้าเสรีในปี 2558
DIP SME Network เนี่ยเป็นองค์กรที่รวมตัวกันก่อตั้งเมื่อปี 2554 นะครับ เนื่องจากโครงการต่างๆของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็จะมีประธานมีรองประธานจำนวนมาก เราเป็นยุคแรก ๆ ที่ได้รับเชิญเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีจุดมุ่งหมายว่าถ้าเกิดเรามี networking ที่แข็งแรงเนี่ยจะทำให้ SME ไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นนะครับ ครั้งแรกที่เรารวมตัวกันก็มีจุดมุ่งหมายในการ มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองให้เป็นสภา SME ไทยนะครับ แล้วเราก็มีการดำเนินการตลอด 3 ปีที่ผ่านมาและเติบโตขึ้นตามลำดับจาก 23 กิจการจนปัจจุบันนี้มี 140 กิจการ และในวันนี้เนี่ยก็มีการรับสมาชิกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โดยที่กลุ่มของเราจะต้องมีความเข้มแข็ง คนที่มาจะต้องรู้จักสนิทสนมกับสมาชิกอย่างดี เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้าร่วมกลุ่มเนี่ยจำเป็นจะต้องมาเข้ากลุ่มกิจกรรมละลายพฤติกรรม 3 วัน 2 คืนเพื่อให้สนิทสนมกัน หลังจากนั้นก็จะมามีกิจกรรมเช่น มีการจัดปาร์ตี้ มีการกินเลี้ยง มีการดูโรงงานระหว่างโรงงานนะครับ มีการทำธุรกิจร่วมกัน business matching ซึ่งในกลุ่มเราตอนนี้เนี่ยหลายๆบริษัทก็มียอดซื้อยอดขายกันเดือนหนึ่งเป็นล้านนะครับ การรวมตัวเราก็เหมือนช่วย SME ให้มีโอกาสในการซื้อขายมากขึ้น ได้ผู้ซื้อที่มีความสามารถในการแข่งขัน เนื่องจากผู้ประกอบการเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะมี ขีดความสามารถในการแข่งขันที่ค่อนข้างดี ก็จะได้ต้นทุนที่ต่ำลงนะฮะ เราจะเพิ่มสมาชิกถึง 500 รายในปีที่ 5 นะครับ ซึ่งเราจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่เรามีพันธกิจเวลาเพิ่มจำนวนสมาชิกจำเป็นจะต้องเพิ่มไปอย่างที่ทุกคนมีความสนิทสนมกันไม่ใช่เพิ่มแต่จำนวนเพิ่มแต่เงินที่เข้ามา เพราะคิดว่าเงินกับจำนวนไม่ได้มีปัญหา แต่ความแข็งแกร่งของ SME ไทยต่างหาก วันนี้ที่เราเห็นสัมภาษณ์กันก็จะเห็นว่าหลายคนได้ต้นทุนต่ำลงเวลามาเป็นสมาชิก เวลามาซื้อขายระหว่างพวกเรานี่ก็เพิ่มขีดความสามารถแข่งขันกัน โดยที่เกิดจากการรวมตัวของพวกเราครับ